เฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ย
สวัสดีครับ
อะอะไรอ่ะ
กินกินถั่วหน่อย
กินถั่วอะไร
ถั่วต้ม เอาไปไหนไปไหนรีบไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
รีบไปไหนกินถั่วก่อนค่อยไป
เป็นเรื่องของมึงวะ
กินถั่วก่อนค่อยไป
กินถั่วอะไรกูไม่หิว
ไม่ใช่อร่อยอร่อยไม่ไม่ยอดยี่สิบบาทเองเอา
ไม่เอาไม่
ให้ชิมให้ชิมให้ชิมก่อนแมวไม่ได้รู้ไหม
ไม่เอาไม่ไม่
ชิมก่อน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 ให้ชิม อร่อยจริงๆถุงละยี่สิบ แมวไม่ได้ครับ
ไม่เอาไม่ได้อะไร
ไม่ได้กินก่อนกินก่อน
เราเรากุญแจผมมา
เอาคุณจะ เอาคุณจะอะไรเดี๋ยวกินก่อนจ่ายตังค์ก่อนให้คุณจะเอา
กินแล้วกลับเลยนะโอ้โหบาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้คุณจะไม่ให้เนาะจ่ายตังค์ก่อน
ผมผมกินแล้วผมจ่ายจ่ายตังค์อะไรผมยังไม่ได้กิน
ไม่ได้ไม่ได้ เอากินก่อนกินก่อน กินก่อน
ผม ผมชิมเฉยๆนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์ก่อน ไอ้
แจ๊บเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาเนี่ยไม่ได้เอา เนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อนค่อยไป
จ่าย
มาจ่ายตังค์ก่อนแล้วคุณจะไม่ให้เนาะเร็วเร็ว
อะ
ไอ้ กินแล้วก็ไม่ใจ
อะไรของมึงเนี่ย
ลำคาญโก้งเหรอโก้งเหรอกินกินถั่วแล้วเราก็โก้งเหรอโก้งไม่ได้ผมขายถั่ว ไม่ได้โก้ง มามามา จ่ายตังค์ก่อนไปไหน
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เอามาจ่ายตังค์ก่อน
ใจ แล้วมึงมาแล้วมึงมาตบกูทำไม
เอาสัตว์ จะตบให้ เร็ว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 จ่ายตังค์ก่อนรีบ
เออเดี๋ยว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 จ่ายเดี๋ยวจ่าย
เดี๋ยว เอาจ่ายก่อน ไอ้กินแล้วก็ไม่จ่าย รำคาญ เร็ว เร็ว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาตังค์มา อะไร
เอาไอ้กินแล้วไม่ใจเหรอไม่ใจเหรออืม อ่ะ เดี๋ยวมาเนาะ เดี๋ยวมาทัว
เอากุญแจกูมา
กินทัวแล้ว อะไรคุณเจ เอาคุณเจเดี๋ยวเดี๋ยวมา
แม่งบ้ามาจากไหนวะ